สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องนี้ยกระดับจิตใจเราปฏิบัติตามแนวที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางหลักสูตรต่างๆไว้เราปฏิบัติกันตั้งแต่ในขั้นเบื้องต้นเราทำความเข้าใจในขั้นเบื้องต้น ให้มันกระจ่างชัดตรงตามความจริงก่อนแล้วขั้นต่อๆไปเราจะเข้าใจเองนะครับว่าควรจะปฏิบัติแบบไหนเพื่อที่จะให้จิตของเราเข้าสู่สภาวะธรรมต่างๆอันนี้ไม่ใช่เราแค่ท่องได้แล้วถือว่าเข้าถึงธรรมนะครับในความเป็นจริงเราต้องนำ อารมณ์จิตใจของเราเข้าไปสู่ในข้อธรรมะนั้นเกิดความรู้สึกนั้นๆจริงๆจึงจะเรียกว่าเข้าถึงธรรมนะครับในการปฏิบัติธรรมต่างๆจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจ เราไม่ยากในการที่จะปฏิบัติ ในหลักสูตรปริยัติธรรมท่านก็ระบุเอาไว้ว่า หลักสูตรความรู้จะต้องมี นะการปฏิบัติ ก็ต้องปฏิบัติเพื่อให้ใจเข้าถึง การเข้าถึงให้ตรงไปตามความเป็นจริงก็คือ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทถ้าเราเข้าใจทั้ง3อย่าง นะครับเราจะเข้าสู่สภาวธรรมได้อย่างถูกต้องถ้าเราเรียนรู้อย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ถึงเข้าไม่ได้มันก็ไม่สามารถจะไปสู่จุดหมายปลายทางในปฏิเวทได้เหมือนกันก็คือการนำจิตของเราให้เข้าสู่พระนิพพานก็คือให้จิตของเรามันสิ้นกิเลสนั่นเองทีนี้มันยากตรงไหนครับยากกันตั้งแต่ไม่เข้าใจไม่มีความรู้ในหลักสูตร เมื่อไม่มีความรู้ในหลักสูตรก็ปฏิบัติกันไปแบบสเปะสปะ นะฮะปฏิบัติกันไปตามความคิดความเข้าใจของตัวเอง ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมะไม่มีอะไรมากครับผมพูดแบบกระชับย่อให้เหลือแค่นิดเดียวเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้จิตของเรามันลดกิเลสส่วนความดีความชั่วถูกผิดชั่วดีต่างๆเราใช้สามัญสำนึก นะครับ สามัญสำนึกมันจะบอกเราเองว่าอะไรควรกระทำไม่ควรกระทำเพราะว่าคนที่เติบโตมาได้ในโลกนี้ในสังคมนี้จะต้องรู้อยู่แล้วสามัญสำนึกไม่มีสอน มันเป็นเพียง ประสบการณ์นะประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ผ่านมาการเรียนรู้มาการพบเจอก็คือประสบการณ์นั่นเองแล้วมันตกผลึกทำให้เกิดความคิดกระบวนการความคิดตรงนี้แหละเขาเรียกว่าความสำนึก ในคลิปที่แล้วผมได้กล่าวถึง ไสยศาสตร์เวทมนต์ดำกับเวทมนต์ขาวว่าทำไมถึงขลังนะครับการจะขลังหรือไม่ขลังมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย ตัวบุคคลแต่ละสายก็มีความสามารถที่แตกต่างกันหลักๆเลยไม่ว่าจะเป็นเดรัจฉานวิชาสายดำหรือจะเป็นสายขาวพุทธาคมเนี่ยนะฮะที่เขาปฏิบัติคล้ายๆกันนะครับก็คือหนึ่ง กำลังของสมาธิที่ไม่ฟุ้งซ่านก็คือการควบคุมกำลังใจ วิธีการควบคุมก็จะแตกต่างกันสายขาวเขาปฏิบัติตามแนวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วางเอาไว้ในกรรมฐาน 40นะถ้าจะเล่นฤทธิ์เล่นเดชก็มาฝึกกสิณ10ส่วนสายดำเขาก็ฝึกไปในแบบของเขาไม่ได้ ปฏิบัติในแนวกรรมฐาน 40 การควบคุมกำลังใจนั้นนะมันมีวิธีการควบคุมมากมายแต่เราปฏิบัตินี่เราปฏิบัติไปในแนว สัมมาสมาธิไม่ใช่มิจฉาสมาธิเราปฏิบัติไปหาความดีเราไม่ได้ปฏิบัติไปหาอบายภูมิไปหาความชั่วเราจึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามแนวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สายขาวนั้น เขาปฏิบัติ ในเรื่องของลดกิเลสตัดกิเลสด้วยก็คือสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนานี้ทิ้งไม่ได้ตลอดชีวิตถึงแม้เราจะไปฝึกในสายกสิณ เพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาคุณสมบัติพิเศษ สมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนาเราก็ทิ้งไม่ได้เราต้องปฏิบัติไปจนกว่าจะตายนะครับทีนี้หลายๆท่านอาจจะมีความเข้าใจผิดว่าเอาฤทธิ์เอาเดชแล้วไม่ได้ฝึกตัดกิเลสมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราฝึกไปหาความดีตามแนวหลักสูตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วางไว้ต้องปฏิบัติตามนี้นะครับส่วนในเรื่องของสายวิชาสายดำนั้นเขาก็ฝึกสมาธิเขาก็เรียนรู้เรื่องของอาถรรพ์ต่างๆที่จะนำมาประกอบนะสิ่งที่ คล้ายๆกับสายขาวก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันคนละขั้วกัน คนละแนวทางกัน ครับทีนี้ในวันนี้ผมอยากจะนำในเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงว่า คนที่โดนมนต์ดำไสยศาสตร์หรือโดนเดรัจฉานวิชาทำร้ายเนี่ยมันจะต้องดูยังไงสังเกตยังไงนะฮะแล้วจะรู้ได้ยังไง อันดับแรกเลยนะครับผมแนะนำก่อนว่า เดรัจฉานวิชานั้นเขาทำมา มันมีสองลักษณะใหญ่ๆก็คือลักษณะแรก การกระทำกายให้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานา 2. การกระทำให้มีผลต่อจิตใจเช่น รุ่มร้อนคลั่งไคล้ เกลียดชัง ทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะมีผล ต่อสภาวะ ทางด้านจิตใจต่อสังคมต่อการงานต่างๆด้วยคือถ้าหากเราโดนนิดโดนหน่อยสมมุติว่าเราโดนตามลมตามแรงข้อหามยามร้ายไปโดนมาปรากฏว่าสภาวะจิตใจเราตอนแรกก็ดีแต่พอเป็นป่วยนานๆเข้าสภาวะจิตของเรามันกลายเป็นโรคที่แทรกซ้อนขึ้นมาเพราะว่าพอเจ็บป่วยมากๆนานๆเข้าสภาวะจิตเราก็ตกต่ำย่ำแย่นะครับมันมีผลกระทบกันหมด นี่คือในกรณีที่เขาทำให้ร่างกายเจ็บป่วยแต่ว่าเขาปล่อยมาตามลมตามแรงไม่ได้ตั้งใจนะฮะใครเคาะหามยามร้ายก็ไปโดนมา อีกประการหนึ่งก็คือ เขาทำให้มีผลต่อสภาวะจิตก็คือทำร้ายจิตใจให้จิตใจรุ่มร้อนคลั่งไคล้หลงไหลเกลียดชังบ้าคลั่งมีต่างๆนานามากมายแล้วแต่ที่เขาจะทำ นะก็คือมีสอง ลักษณะใหญ่ๆก็คือมีผลต่อกายด้านความเจ็บป่วยในทางกาย ด้านจิตใจก็คือทำให้จิตใจเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากปกติของผู้คนธรรมดาทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยจากการโดนคุณไสยศาสตร์นี้หรือไม่ วิธีสังเกตง่ายๆเลยอันดับแรกเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสในการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันไปพบแพทย์ก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งงมงาย ว่าเราจะต้องโดนของอยู่เสมอไปเราต้องใช้ปัญญามาประกอบทุกอย่าง ถ้าเรามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรเราไปพบแพทย์ก่อนตรวจนะครับให้ละเอียด ชัดเจนแพทย์ระบุมาว่าอย่างไรเราก็รักษาตามแพทย์แต่ถ้าแพทย์ตรวจแล้วไม่พบอะไรนะฮะหรือเป็นอยู่เรื่อยๆมันผิดปกติไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายหรือทางด้านจิตนะฮะทางด้านจิตนี่เป็นบ่อยๆเข้าเขาทางแพทย์เขาก็จะมองว่าเราเป็นจิตเวช นะฮะแต่เราสังเกตดูอาการทั้งทางร่างกายและจิตใจ ที่จะมีอาการชัดเจนก็คือวันโกน วันพระ วันอังคารสังเกตนะครับ3วันเนี่ยวันอังคารวันโกนวันพระเนี่ยจะมีอาการที่ค่อนข้างหนักกว่าปกติ นี่คืออาการรวมๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะโดนวิชาสายดำแขนงไหนก็แล้วแต่แต่นี่ผมพูดรวมๆคร่าวๆทั้งหมดให้มองเห็นภาพอาการจะชัดเจนก็คือวันอังคารวันโกนวันพระ3วันนี้ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะป่วยหนักหรือมีอาการแปลกๆเข้ามาหรือสภาวะจิตใจก็จะมีอาการที่ค่อนข้างจะ มีปัญหาด้านจิตใจหนักใน3วันนี้ให้สังเกตตามนี้ไปพบแพทย์กินยาก็อาจจะหายบ้างไม่หายบ้างก็เป็นอยู่เรื่อยๆถ้าอย่างนี้แล้วให้เราตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนว่า เราอาจจะโดนมนต์ดำนะฮะ มนต์ดำเนี้ยมันมีอยู่2ประการก็คือเขาตั้งใจทำเรา กับเขาปล่อยตามลมตามแรงทำไมเขาต้องปล่อยเพราะว่าถ้าเขาไม่ปล่อยเนี่ยในวันโกนวันพระหรือวันอังคารเนี่ยของมันจะเข้าตัวเขา เขาก็ต้องปล่อยตามหลักการเรียนวิชาไสยศาสตร์นะเมื่อเขาปล่อยมาแล้วใครที่ ถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายหรือดวงตกก็อาจจะไปพบไปเจอสัมผัสมาเช่นเดินไปตามทุ่งตามสวนตอนช่วงเช้าไปสัมผัสยอดไม้ใบหญ้าอ้าวโดนมามันแฝงมากับ พวกยอดไม้ใบหญ้าตามลมตามแล้งนะครับอย่างที่คนโบราณท่านบอกไว้นะอันนี้ก็เป็นความจริง แต่ถ้า เราพิสูจน์ได้แล้วเรามั่นใจแล้วว่าเราโดนของอย่างแน่นอน ให้เราทำน้ำมนต์ขึ้นมา เราก็สวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรมของเราปกตินี่แหละ นะเราใช้วัตถุมงคลที่เรามีอยู่ต้องเป็นวัตถุมงคลของแท้ที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างขึ้นมานะครับถ้าเป็นของเลียนแบบนี่พลังอานุภาพรู้สึกจะไม่มีก็เอาวัตถุมงคลที่เรามีอยู่ที่เรามีความศรัทธาเชื่อถือครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยนะครับมาแช่ลงในภาชนะน้ำใส่ลงไปและสวดมนต์ภาวนา สวดปกตินี่ครับอิติปิโส บทต้น ทั้ง3ห้องเลยก็ได้แล้วก็มงกุฎพระพุทธเจ้าอธิษฐานน้ำมนต์นั้นให้เป็นน้ำทิพย์ แล้วเราสังเกตดูว่า พอดื่มกินน้ำมนต์แล้วอาบเข้าไปแล้วมันทุเลาไหม นะครับถ้ามีอาการทุเลาลงนั่นแสดงชัดเจนว่านั่นเป็นขุนของแน่นอนแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่า น้ำมนต์เนี่ย คือเราเห็นว่าเขาทำกันเราก็เข้าใจว่ามันง่ายในความเป็นจริงแล้วมันก็ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากมันขึ้นอยู่กับ อำนาจใจของเราก็คือกำลังใจของเรามันมีพลังมีสมาธิมากแค่ไหนนะถ้าใจเราสงบมากแล้วเรามีความรู้ในการสวดภาวนาการทอดถอนของเนี่ยมันก็จะใช้ได้ผล แต่ถ้าเราสวดมนต์ภาวนาธรรมดานี้ก็ได้เป็นการ ทดสอบในเบื้องต้นก็คือการสวดมนต์ภาวนากับคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าภาวนาสวดลงไปนะแล้วลองมาดื่มมากินอาบดูถ้าอาการมันทุเลานั่นแสดงว่าเราอาจจะโดนคุณของอย่างแน่นอนก็ไปหาครูบาอาจารย์นะครับผู้ที่มีความรู้ด้านนี้ให้เขาช่วยนะครับอย่าให้เขาซ้ำเติมนะครับต้องดูด้วยถ้าเขามีศีลมีธรรมเขาไม่ได้กอบโกยหวังแต่ผลประโยชน์เราเข้าไปหาเขาเถอะครับถ้าเจอของจริงอาการของท่านจะทุเลาเบาบรรเทา ถ้าเจอของหลอกท่านก็จะเสียแต่เงินแต่ทองนะฮะไม่หายสักทีเหมือนกับเลี้ยงไข้แต่ของจริงเขาก็รักษาหายนะครับแต่การกระทำมาถ้าเขาทำมาด้วยความตั้งใจเนี่ยเขาทำเติมอยู่ตลอดเวลามันก็อาจจะไม่หายมันก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่างด้วยเป็นองค์ประกอบนะครับก็คือการสังเกตในเบื้องต้นก็คือการไปพบแพทย์ก่อนถ้ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบผิดปกติแพทย์ไม่สามารถหาสาเหตุได้ กินยาหายหายเป็นอยู่ตลอดอันนี้ให้เราตั้งข้อสงสัยว่าเราอาจจะโดนคุณโดนของการโดนคุณโดนของก็จะมีตามลมตามแรงกับที่เขาตั้งใจทำมาใส่เราโดยตรงการตั้งใจทำใส่เขาจะต้องรู้วันเดือนปีเกิดของเรารู้ชื่อนามสกุลของเราหรือไม่ก็ เห็นภาพถ่ายหรือ อะไรต่างๆผมไม่อยากจะพูดนำนะครับก็คือว่าถ้าเขาตั้งใจทำมานี้อาการค่อนข้างจะหนักอยู่ที่ว่าเขาจะเอาเราหนักแค่ไหน นะหรือเอาเราตายตอนช่วงที่ผมก่อนจะเรียนการทอดถอนคุณของเนี่ยผม เรียนศึกษาจาก พระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งทางจังหวัดชัยนาทรวมถึงฆราวาสที่ท่านช่วยผู้คนอยู่ในวัดแห่งหนึ่งจังหวัดชัยนาทผมก็ไปคลุกคลีนะครับไปดูว่าที่เขาช่วยคนเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้ขุนของเนี่ยผมก็ดูท่านเสกแป้งนะครับเสกแป้งเสกน้ำมนต์เอามาพอกตรงจุดที่มีอาการเจ็บป่วย นะพอกได้ประมาณครึ่งวันแล้วก็แกะแป้งออกมาดูปรากฏว่าในแป้งนั้นบ้างก็มีเส้นผมเส้นขนเพชรบ้างก็เป็นเศษหนัง น้ำเหลืองน้ำหนองเน่าๆ ตะปูโลงผี มีตะขอหนามอะไรต่างๆมากมายมันออกมาสุดแท้แต่เขาจะทำใส่ลงมานะครับพอเขาทำเอามาเนี่ยมันจะลอยมาตามลมตามแรงมันมองไม่เห็นวัตถุครับมันเป็นเรื่องของอำนาจจิตกับวิชามนต์ดำ มันกลับมาเข้าตัวพอเข้าตัวมันก็จะไปแทง ตามจุดต่างๆเนี่ยร่างกายให้ได้ทุกข์ทรมาน อันนี้มันเป็นเรื่องเหนือวิสัยที่ผู้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจได้จริงๆแล้วพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามพูดด้วยซ้ำเรื่องแบบนี้เพราะพูดไป มันก็ไม่เข้าใจมันเถียงกันไม่รู้จบสิ้นมันเป็นเรื่องอจินไตยเพราะว่า มันเหนือวิสัยที่ ผู้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจหรือรู้ได้ นะครับแต่ในที่นี้ ผมต้องคุยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับการทำ YouTube ของผมด้วยแล้วมันเป็นความจริงที่อาจจะสามารถไปช่วยเหลือผู้คนต่างๆที่มีอาการแปลกๆหรือเจ็บไข้ที่ป่วยต่างๆได้นะครับก็ถือเป็นกุศลและผมขออนุโมทนาทุกคอมเมนต์นะครับที่ให้เป็นธรรมทานสอบถาม ต่างๆผมก็นำมาทำคลิปตรงนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ตั้งใจจะทำคลิปในเรื่องการสังเกตอาการต่างๆพวกนี้อยู่แล้ว ว่ามันจะรู้ได้อย่างไรเราก็ต้องพบแพทย์ก่อนนะครับก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับไปพบแพทย์ก่อนจะได้ไม่เสียโอกาสในการรักษานะครับเราศรัทธาเชื่อมั่นที่ใดเราก็ไปรักษาที่นั่น ไม่ว่าจะแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์ทางเลือกหมอทางเลือกหมอน้ำมูกน้ำมนต์หมอผีอะไรก็แล้วแต่ ผมเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับของที่เขาทำมาเนี่ยที่ทำให้เกิดสภาวะทางร่างกายและจิตใจเนี่ยนั่นคือเขาทำด้านวัตถุที่มาเข้าเราให้เกิดความเป็นไปต่างๆนานาให้รักให้ชังให้คลั่งให้กลัวมัวเมาต่างๆอันนี้คือผลต่อจิตใจผลต่อร่างกายก็เจ็บปวดต่างๆนะเพราะว่ามีวัตถุแปลกปลอมมันเข้าไปอยู่ในกายของเราตามส่วนต่างๆ ทีนี้ มันมีอีกประเภทหนึ่งก็คือใช้คุณผีเขาเรียกคุณผีคุณผีก็คือเขาจะใช้พวกผีตายโหงนะครับตายวันเสาร์เผาอังคารหรือตายทั้งกลมหรือจะเป็นผีประเภทไหนก็แล้วแต่หรือบางทีก็ใช้เปรต นะฮะเขาใช้วิชาบังคับ พวกผีสัมภเวสีพวกเปรตพวกอสุรกายพวกนี้เขาจะถูกวิชาบังคับได้ถ้าวิชานั้นเก่งจริงนะครับจะบังคับพวกผีเหล่านี้ได้ ใช้ให้มาทำงานต่างๆนะครับมาแฝงมาอยู่นะครับให้เกิดความกลัวให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย นะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ผลเสียต่อกายต่อใจของเรานะครับถ้าถูกคุณผีเนี่ยก็ให้สังเกตดูนะครับพวกนี้จะไม่ค่อยสบตาจะหลบตาและอาการทางร่างกายก็จะผิดไปจากคนธรรมดาก็วิธีการทดสอบก็ให้สังเกตนะครับสังเกตแล้วก็ทำน้ำมนต์อย่างที่ผมบอกถ้าท่านใดคิดว่า ทำน้ำมนต์ไม่ได้คิดว่าโดนคุณโดนของพวกนี้นะครับ ก็ลองไปพบ อาจารย์ที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้เป็นการทดสอบในเบื้องต้นก็ยังดีเราจะได้มั่นใจและรักษาถูกทางนะครับหากเรารักษาผิดทางหรือทิ้งการรักษาทางใดทางหนึ่งไปทำให้เราเสียโอกาสในการรักษาบ้างใช้เวลาเป็น10 ปีจนในที่สุดเสียชีวิตไปเลยก็มี นะครับเราพยายามที่จะอย่าให้เสียโอกาสตรงนี้ สภาวะ จิตสภาวะกายของเราจะได้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ต่อทางโลกได้ นะครับท่านที่ทำความดีมาโดยตลอดผมขออนุโมทนาจิตนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามเรามาเป็นเพื่อนกันที่ช่องนี้ยินดีที่จะนำทุกเรื่องราวที่จะเป็นการช่วยเหลือผ่อนคลายบรรเทาทุกข์ร้อนนะครับแนะนำในการฝึกจิตปฏิบัติธรรมะ เราปฏิบัติแบบง่ายๆแล้วก็ต้องมีหลักการทางวิชาด้วยนะครับทุกอย่างครอบคลุมในช่องนี้ตามความรู้ความสามารถอันนิดหน่อยที่ผมพอมีก็นำมาบอกมาคุยกัน นะครับแล้วท่านอยากฟังอยากชมอยากทราบเรื่องอะไรคอมเมนต์น่ารักน่ารักเข้ามาครับเราเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คิดว่าท่านคงพอจะเข้าใจแล้วในเบื้องต้นสวัสดีครับ
คัดสรรพลังงานตัวเลขให้เหมาะสมกับดวงชะตาชีวิตของแต่ละคน เราใช้กำลังจากสมาธิในการคัดเลือกให้เหมาะสมค้ำคูณดวงชะตาชีวิตของท่านให้มีความสำเร็จ ขอเชิญท่านแอดไลน์เข้าไปพิสูจน์ได้